เยอะเยอะ <laughs> ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว มื้อนี้วันที่ 15 วันอังคาร <laughs> นะ ตาอุดตาอุดได้ที่ เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดถังแล้ว เปิดขวดแล้ว อยู่ถนนจันทร์ใหม่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนจันทร์ ตรงข้ามกับตึก TPI นี่ เด็กๆ เล่นน้ำ <laughs> กำลังม่วน กำลังม่วน <laughs> พู้น วินก็เต้นด้วย ฮะ เออ ใหญ่มาก ใหญ่มาก คิดได้ปืนใหญ่ <laughs> เยอะ เยอะ เล่นสงกรานต์ครับ เล่นสงกรานต์ <laughs> เล่นหน้าบ้าน อู่สีรถ อู่ซ้อ อู่กลาง อู่ซ้อ <laughs> เข้าใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เนาะ ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณครับ